สวัสดีครับ ผมนายกอบชัย ดอนจิ๋วไพ มาจากแผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรม รหัสนักศึกษา หกสามสามศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้จะมาเสนอรายงานเรื่องกิจกรรมเกมและความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเกม เสนออาจารย์กฤษชนะนัท คำอินทร์ กิจกรรมเกม กิจกรรมเกม เกมเป็นลักษณะของกิจกรรมของมนุษย์เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อความสนุกสนาน บันเทิง เพื่อฝึกทักษะ เกมประกอบด้วยเป้าหมาย กฎเกณฑ์ การแข่งขัน และปฏิสัมพันธ์ เกมมักจะเป็นการแข่งขันทางจิตใจหรือด้านร่างกาย หรือทั้งสองอย่างรวมกัน ซึ่งส่งผลให้เกิดพัฒนาการของทักษะ ใช้รูปแบบของการออกกำลังกายหรือการศึกษา บทบาทสมมุติ และจิตจิตศาสตร์ เป็นต้น ประโยชน์ของเกม หนึ่ง ช่วยชะลอความแก่ สอง ช่วยบรรเทาความเครียด สาม ช่วยให้ได้ออกกำลังกายในตัว สี่ ช่วยให้มีประสิทธิสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น ห้า ช่วยทำความจำดีขึ้น หก ช่วยพัฒนาทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เจ็ด ช่วยส่งเสริมการทำงาน แปด ช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวใกล้ชิดยิ่งขึ้น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเกม ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเกม เกมเป็นกิจกรรมที่นำมาใช้เพื่อความสนุกสนาน รื่นเริง ผ่อนคลายอารมณ์ ผู้เรียนได้มีการแสดงออกโดยมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ตลอดจนได้รับทักษะต่างๆ ที่สามารถนำไปสู่การพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา องค์ประกอบของเกม องค์ประกอบของเกม จะต้องประกอบด้วยผู้เล่นตามจำนวนของเกมนั้นๆ ที่กำหนด บางเกมหากผู้เล่นไม่ครบตามจำนวนก็ไม่สามารถเล่นได้ อุปกรณ์การเล่นเกมนั้น เป้าหมายของเกมซึ่งอาจมีเป้าหมายเดียวหรือหลายเป้าหมาย โดยผู้เล่นสามารถเลือกวิธีการเล่นได้ กฎกติกาและแนวทางของเกมที่ผู้เล่นจะต้องปฏิบัติตาม